สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้สถานที่ไอ้สมัยสงครามโลก
นี่แหละครับ
อยู่ฟินแลนด์
ครับผมโอ้นี่ครับ เป็นบังเกอร์สมัยสงครามโลกนี่เองนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับมีหลุม นี่ฮะ เห็นละเห็นละ ไปดูกันหน่อยนะครับนี่ อ๋อ
เขาทำไอ้นั่น
แผนผัง นี่ไงอ๋อก็เหมือนไอ้ที่ฝั่งโน้นแหละ ที่โน้นใหญ่กว่าเนาะ นี่ครับนี่ครับ เรามาดูตั้งแต่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมมีปืนใหญ่ด้วยนะครับ ปืนใหญ่ <laughs> โอ้ นี่ครับนี่ครับ เป็นปืน ต่อสู้ สมัยสงครามโลกนะครับเนี่ย
นั่นไงตั้งแต่พศอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
1939
1939ถึง40ก็แสดงว่า1ปี
อะไรนะ
40ก็ปีหนึ่งไง39 40นี่ครับอ๋อ เป็นเนินตรงนี้นะครับนู่นนู่น อ๋อมีหินตรงนี้ด้วย อันนี้ครับ อ๋อ นี่ครับนี่ครับ
ขนาดอยู่ใกล้ๆยังไม่เคยมาดูเลยนะเนี่ย
นี่อ๋อเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปไม่รู้เข้าไปได้เปล่านะครับ
โอ้ยเข้าไปทำไม
ไปสำรวจดูก่อน โอ้มืดตึ๊บเดี๋ยวลองเข้าดูว่าเข้าได้แค่ไหนนะครับ อึ๊บ วาย มืดตึ๊บ เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ นี่ฮะ เขาจะหินมาเรียงกันไว้ เป็นสมรภูมิ ในการรบนะครับ นี่ นี่แหละครับ
ก้อนหินเป็นแถว
ที่บังลูกกระสุนไง ครับ ทุกวันนี้ก็กลายเป็น สถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ นี่อยู่ที่เมือง lieksa ประเทศฟินแลนด์นะครับ ดู โอ้โหนี่ครับ หินรู้สึกจะขนมานะครับ นี่โอ้โห นี่เป็นแนว เวลาต่อสู้เขาก็จะบังหิน ยิงกันอย่างเงี้ยครับนี่ ครับ นี่ฮะนี่ ดูว่าจะมีร่องรอยลูกกระสุนเลยเปล่า ไม่มีนะ นี่ครับระยะเวลา นานละ นะครับเป็นร่องหลุมหลบภัย
เนี่ยเห็ดอย่างเงี้ยถ้ามันมีหนอนมีอะไรกินมันจะกินได้
เนี่ยฮะ ใช้ไม้สน ใส่อย่างนี้นะครับเป็นร่องเลด
เนี่ยก็ถ่ายรูปไว้ มีรถถัง
โอ้นี่ครับ สมัย นั่นแหละครับสงครามโลก เป็นภาษาฟินแลนด์อ่านไม่ออกครับ นี่ ไปดูตรงนู้นหน่อย กี่ปีแล้วล่ะ โอ้เนี่ย เห็นไหมครับ เขาทำเป็นซิกแซกซิกแซกไว้นะครับ บังเกอร์
เวลาระเบิดลงเขาก็จะ
หลบไป
ในหลุมหลบภัยเนี่ย
<laughs> โอ้ นี่ครับ เนี่ยจะหลุมลักษณะหลุม แฟบ นี่ก็บ้านคนอยู่แถวนี้ พื้นที่ประมาณ 2-3 ไร่ครับ
เห็ดสับปะรด
คลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านนะครับ นี่โอเคฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
มาตรงนี้หน่อย